สาวก Honda จัดส่งฟรีทั่วประเทศจองแค่ สามร้อย ดูคลิปนี้มาเท่านั้น รถเข้าใหม่ฮะ Honda อีกคันหนึ่งเราไม่ได้เห็นกันค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารถเก๋ง Honda เนี่ย ในโชว์รูมเราอาจจะมีค่อนข้างไม่ได้หลากหลายมากนะครับ แต่เราก็รวมไว้ตัวหลักๆ อาทิอย่างเช่น City นะฮะ Civic แล้วก็ Jazz นะครับ ประมาณนี้เราก็จะมีติดร้านของเราไว้อยู่ตลอดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น City อีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ ฉลองต้อนรับวันแม่แห่งชาติครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญ เพราะนั้นเราอยากจะมีรถที่ขับเคลื่อนดีๆ และมีฟังก์ชันในการใช้งานดีๆ และเป็นตัวรถในกระแสยอดนิยมไม่มีคำว่าตกรุ่น เราอย่ามองข้าม City เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ สีขาวเดิมสวยทั้งคัน ไม่มีการตัดต่อโครงสร้าง นะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจ ตรงนี้ค่อนข้างเหนียวเหน็ดเหนียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะซื้อด้วยความไว้วางใจกับตัวรถสักคันหนึ่งมันทำได้หรือไม่ มันทำได้ แต่ต้องดูคลิปอันมาเท่านั้น ถึงจะได้จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว V ครับ ก็คือจะเป็นตัวรองท็อป มันจะมีรุ่นย่อยออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าเกิดท็อปสุดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น V พัทนะครับ ก็คือจะเป็นตัว V ที่มี Navigator นะครับ แต่ตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ Honda เนี่ยมันเยอะจริงนะฮะ เราสามารถซื้อเข้ามาได้มากกว่านี้ แต่ทำไมรู้ไหมครับ หลังบ้านน่ะส่วนใหญ่เขาไม่มีการเล่าให้ฟังกันเยอะหรอก แต่ตรงนี้สามารถพูดได้หนึ่งสำหรับอย่างตัวรถปี สิบเก้า เนี่ย City มันเป็นรถที่ยอดฮิต เป็นรถเก๋งที่คนให้ความนิยมในประเทศไทยเยอะ ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะนั้นอย่างบางคันเนี่ยเราต้องการความ balance นะฮะ balance ตรงนี้หมายความว่ารถปี สิบเก้า ไมล์ก็ต้องอยู่ในหลักประมาณ หมื่น กิโล และพอเวลาที่เราเจอ Honda รุ่นใดก็แล้วแต่เราก็ต้องการ Honda ที่มันสวยแบบนี้ให้ได้มากที่สุด แน่นอนนะว่ารถมันมีการใช้งานมา เราต้องมีการเก็บสี เราต้องมีการเก็บความสวยงาม อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็น original มาแบบดีเหมือนออกห้างป้ายแดงอยู่แล้ว มันจะมั่นใจได้มากกว่า เจ้าของเก่าของรถแต่ละคันครับ มันไม่มีอะไรแน่นอน บางคนอาจจะมีการดูแลรักษาที่ดี บางท่านอาจจะไม่ได้มีการดูแลรักษาทุกอย่างคิดขึ้นได้หมดนะครับ พวกนี้เนี่ยคือมันเป็นเหตุผลในการเลือกรถในหลายปัจจัย ไม่ใช่ว่าเห็น Honda จะซื้อก็ซื้อได้เลย อันนั้นคือมันเป็นหลักที่ไม่ถูกต้อง เรามีมาตรฐานเราตามหลักสากลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แพ้ประเทศอื่นแน่นอน ถ้าเกิดรถมือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ไฟหน้าเนี่ย จะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดา แล้วก็จะมี Daytime Running Light มาให้ ตัดหมอกยังไม่มีนะฮะสำหรับตัว V ยังไม่ได้มีการใส่ตัดหมอกมา กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่เหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยจะให้ดูตัวเครื่องยนต์นิดนึงครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นในรหัส แอล สิบห้า i-VTEC สี่สูบเรียง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะเขาจะเรียกกันว่าอะไรครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยน โอ้โห มันจะมีในอารมณ์นั้นนะ ถึงจะเป็นรถเดิมๆนะ แต่พละกำลังแรงม้ากับแรงบิดกับตัวเกียร์ออโต้แบบเนี้ย ถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เราไร้ข้อกังวลได้กับการซื้อซิตี้สักคันหนึ่ง เดี๋ยวจะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็น smart keyless มาแล้วสำหรับตัว V up ขึ้นไปนะครับ อ่าโอเค โอเค โอเค อันนี้คืออันสตาร์ทเครื่องแล้ว ค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรนะครับ เสียงเครื่องเนี่ยเบนซินเนี่ยคือมันจะเป็นเสียงเครื่องที่เงียบนะ ไม่มีเสียงตะกุกตะกากหรือว่าให้ดังเหมือนกับดีเซล <laughs> เป็นไปไม่ได้นะครับ คันนี้เนี่ยเครื่องไส้ในไม่มีการแกะทุกอย่างเดิมหมดนะครับกำลังอัด แล้วก็ตัวระบบเกียร์ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเกิดอย่างกำลังอัดเนี่ยอันจะให้ดูตรงนี้นิดนึง อันจะดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะ ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยสั้นนะครับไม่ยาวมาก เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดกำลังอัดเสียหรือว่ากำลังอัดมันมีปัญหาเนี่ย มันจะมีตัวเศษน้ำมันหรือว่าไอ้น้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วแน่นอน แต่น้ำมันเครื่องดำนะครับ ไม่ใสนะ เพราะว่าอันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องใหม่ เดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีการเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว แต่ถามว่าน้ำมันเครื่องมีไหมมีนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยคือมีอยู่แล้ว อ่า เช็ครถได้นะครับ ของพวกนี้เรื่องจิ๊บจอย ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นการเช็ครายละเอียดเบื้องต้นนะครับ แต่ห้องเครื่องมันค่อนข้างที่จะโล่งนะ ไม่รู้สึกว่าแบบเกะกะอะไรมากนักนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่สำหรับตัวนี้นะฮะ เพราะว่าแบตเดิมมันมันค่อนข้างที่จะเก่าไปนิดนึงนะครับ ถึงจะเป็นรถปี สิบเก้า ก็จริงแต่ว่าอันนี้เราเรียนให้ทราบกันแบบตามตรง เพราะว่าของพวกนี้คือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการเก็บตังค์เพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวด้านข้างนะฮะ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเห็นไหมครับ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กอลลอย ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบห้า ไม่ใช่ขอบ สิบหก นะฮะ เป็นตัวขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็ยาง Bridgestone เป็น Ecopia ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับ แต่สำหรับซิตี้ตัวเนี้ยคือมันยังเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่นะฮะ จะเป็นในลักษณะของตัวรถที่เป็นแบบ standard มาจากโรงงานก็คือเป็นแบบอย่างที่เราอยู่ด้านข้างกันตรงนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยเดี๋ยวนี้สำรองเนี่ยดูให้ว่ามีหรือเปล่านะกุญแจเนี่ยมันจะเปิดได้อ่าสามอย่าง ปลดล็อกนะฮะแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ตัวเปิดฝาท้าย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเปิดจากด้านในเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงฮะ มันนั่งค่อนข้างที่จะสบายมากนะ Honda City เนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้คือสำหรับ ที่นั่งฝั่งคนขับนะ ที่สูงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศา พวงมาลัยก็ปรับขึ้นปรับลงได้ ยืดเข้ายืดออกได้โอ้ประมาณนี้กำลังดีเลยนะฮะ สำหรับคนแขนยาวหรือว่าไม่ได้แขนยาวมากอันนี้คือกำลังสวยเลย นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็มีเป็นตัวจอ Android ตัวนี้จอ Android นะครับนะเป็นตัวจอ Android มาก็จะมีเป็นระบบนำทางนะครับเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับหลายคนอาจจะกลัวว่าสำหรับอย่างเครื่องเล่นเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรตรงนี้เราก็จะมีการเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นให้อยู่แล้วแล้วก็พวงมาลัย multi นะฮะ traction control และก็ Honda ไม่มีไม่ได้เลยปุ่มนี้ Eco Mode นะครับ เนี่ยนะฮะ Econ เนี่ยนะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานแหละนะโอ้โหสวยฮะภายในเอี่ยมมากนะครับรถค่อนข้างที่จะเอี่ยมมากพอสมควร แล้วก็เลขไมล์สำหรับคันนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลข้างล่างนี่มันจะเป็นตัวทิปนะฮะเราอย่าไปดูข้างด้านล่างนะครับลองดูตัวด้านบน เค เอ็ม นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับแล้วก็พวกแบบอย่างอุณหภูมิอุณหภูมินะฮะเอาส่งเอาไซส์บอกหมดทุกอย่างนั่งสบายครับแล้วก็องศาในการเปิดประตู อ่ามันกว้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นลงโดยสารเนี่ยโหมันก็จะแบบไม่มีอะไรมาติดขัดหรือว่าลำบากเลยรถพวกเนี้ย fitment มาตั้งแต่เดิมเนี่ยมันสวยมากนะเราแค่มาใส่ล้อมงล้อแม็กใหม่หน่อยโอ้โหจบแล้วนะครับมันสวยมากจริงๆสำหรับรถพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Civic หรือว่าอ่า City นะครับ ตอนหลังนี่ก็นั่งสบายเลยฮะมันสามารถปรับอ่า ตอนหลังนี่ก็นั่งสบายเลยครับนะเอนลงเอนหลังยืดคงยืดขวา นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งได้แบบไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ในพอเวลาการขึ้นเนี่ยสำหรับอย่างคนที่มีอายุนะฮะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องตัวกระดูกหรือว่าขาเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นลงได้สบายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรถสามัญประจำบ้านนะสำหรับในส่วนตัวมองนะ มันเหมือนกับเป็นรถสามัญประจำบ้านนะถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยในตามท้องถนนเนี่ยเราจะเห็น City หรือว่า Vios รุ่นไหนจะเยอะมากกว่ามันเป็น Vios นะอันนี้คือในมุมส่วนตัวอันคิดนะส่วนใหญ่จะเห็นเป็น Vios เยอะแต่ City เนี่ยพอเวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้เนี่ยเขาใช้นาน นะครับเพราะเพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้งานแล้วไม่เบื่อนะฮะหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอัน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบมีออกมาแล้วไม่เกี่ยวหรอกครับ หนึ่งจุดห้า ก็ยังมีคนอยากใช้อยู่ หนึ่งจุดห้า ก็ยังเป็นตัวเลือกให้อีกหลายๆคนได้จับจองกันอยู่นะฮะเพราะนั้นตรงนี้ ป้ายแดงมันอาจจะไม่มีลายสายการผลิตอยู่แล้วแต่สำหรับอันต้องบอกโดยตามตรงนะฮะว่าของเรามันก็เหมือนกับออกซิตี้ป้ายแดงมาคันหนึ่งนะครับแล้วก็กล้องมองหลังมีนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวกล้องมองหลังแบบใหม่นะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านในฮะกว้างไหม กว้างมากนะ ไม่ใช่ไม่กว้างนะกว้างมากนะฮะเนี่ยใส่ของอะไรพวกนี้โหค่อนข้างนี้ได้เยอะเลยแล้วก็มีเป็นตัวยางอะไหล่สำรองมาให้นะครับก็จะเป็นตัวล้อกระทะไม่ใช่เป็นตัวล้อแม็กอัลลอย นะครับนี่แหละแจ๋วนะจบจริงดีจริงน่าใช้นะครับอย่างนี้ได้มีการบอกไปถ้าเกิดอย่างตัวรถแบบนี้คือ fitment มันสวยเราสามารถจัดทรงได้อีกนิดนึงนะครับล้อมงล้อแม็กก็เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ก็แล้วกันนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยทุกท่านก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยเรามีซิตี้เข้ามาใหม่นะพร้อมให้กับทุกคนได้เป็นเจ้าของเลยแล้วก็รับประกันหลังการขายเหมือนเดิมนะครับเรามีเครดิตในการส่งมอบไม่ใช่ว่าซิตี้คันนี้เป็นคันแรกที่อ่านเอามารีวิวนะก่อนหน้านี้ก็มีตัวปีเก่าอันก็เคยขายนะครับเพราะนั้นตัวนี้คือมันเป็น รถเก๋งอีกรุ่นที่ยอดนิยมอยู่แล้วอันนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับในตระกูล Honda นะ City กับ Civic เนี่ยอันรู้สึกว่าเราพอเวลาเราขับขี่หรือว่าเอารถไปลอง test drive เนี่ยมันใช้งานและรู้สึกว่าแบบมันพึงพอใจอ่ะนะสำหรับเครื่องพันห้าอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวรถปีใหม่ด้วย บางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นโลโก้อ่าสีดงสีแดงอะไรพวกนี้ก็สวยและจบแล้วนะครับจริงๆเนี่ยไฟหน้ามันทำเป็นตัวลูกแก้วได้นะครับแต่ตรงนั้นเราต้องไปดัดแปลงเอานะฮะอันก็ไม่แน่ใจว่าราคาตามท้องตลาดตอนนี้มันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบเป็น standard แบบนี้เลยที่เราเห็นอยู่เนี่ยตัวนี้ก็สวยพอแล้ว สวยเนียนกริบเลยผู้หญิงผู้ชายได้หมดรุ่นใหญ่รุ่นเล็กได้หมดนะครับแล้วก็เป็นออโต้ด้วยขับสบายระบบ safety ก็มีมาให้เห็นไหมฮะตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า เครดิตดีฟรีดาวน์ครับไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยคือมันได้เยอะเราต้องมองภาพก่อนว่ารถเป็นปีอะไรอันบอกแล้วว่ารถเป็นปี สิบเก้า เพราะนั้นเนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะอยู่แล้วสำหรับตัวรถปีใหม่และทุกสถาบันทางการเงินนะทุกสถาบันทางการเงินเลยสำหรับซิตี้ปี สิบเก้า คันนี้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดออกรถในเดือนสิงหาคมนี้ดูคลิปอันมาอันให้จองแค่สามร้อยพอซิตี้คันนี้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นอันจะให้ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน สอง อันช่วยผ่อนค่างวด หก เดือนเดือนละ สองพัน บาทในระยะเวลาครึ่งปี สาม อันมีน้ำมันให้เต็มถัง สี่ อันจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศแต่สำหรับซิตี้คันนี้และก็ต้องดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะฮะส่วนในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราไป สองจุดเจ็ดเก้า ไม่ได้เราเข้าเงื่อนไขรถโดนใจมันจะอยู่ที่ สอง จุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็ภาษีพรบตรงนี้ฟรีให้เหมือนเดิมต่อให้หมดไม่ต้องร้องขออันนี้เราจัดการให้เลยเสร็จสรรพเรียบร้อยเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนเรามีจัดส่งฟรีทั่วประเทศให้แล้วออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกรายได้พนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหนุ่มสาวโรงงานหรือว่าคนต้องการออกรถเก๋งใช้งานคันแรกมือสองซิตี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองผ่านนะฮะตรงนี้เชื่ออ่านได้เลยและเดี๋ยวถ้าเกิดวันใดเข้ามาดูรถที่ร้านเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถเก๋งที่น่าสนใจนะครับเพราะนั้นสนใจนะฮะ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมว่ามี at นำหน้าหรือเบอร์โทรศัพท์สายตรงที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะฮะและจะรอคุณผู้ชมทุกท่านรอคุณลูกค้าทุกคนอยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้กับเจ้าซิตี้แรงๆคันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ